รักดีนะคะ น่ารักดีไม่ถึงกับแบบเวอร์วังอะไร เพราะว่าอะไรนางทะเลาะกันกับลูกชายนะคะ ทุกคน
Or we'll see. We'll see how that works.
เราก็เลยตัดสินใจทิ้งไปเลยนะคะ 30,000 กว่าบาท สวัสดีค่ะทุกคนกิ๊กอินเมกานะคะ วันนี้ทักทายตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้านะคะ ตอนนี้กิ๊กกับไทเลอร์ก็เอารถ food truck ของเรามาจอดไว้ที่ park ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นงานโชว์รถมัสแตงนะคะ ก็จะมีรถมาเต็มสนามเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเข้ามาเร็วหน่อย ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะเข้าไม่ได้นะคะ นี่ตอนนี้เขาก็เริ่มมีรถมาแล้วนะคะ เห็นไหมเอ่ยทยอยมากันแล้วเนาะคิดว่าจะยุ่งพอสมควรนะคะ เพราะว่างานนี้เนี่ยเราเคยพาทุกคนมาแล้วปีที่แล้ว แล้วก็ยุ่งมากๆ ส่วนวันนี้เนี่ยอากาศน่าจะดีกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ช่วงบ่ายจะมีอีกหนึ่งงานด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวมาตามดูกันค่ะ
Or if the water's hot.
You have to weigh each one?
Yeah. I mean, there's no way to tell.
ตอนนี้เกิดปัญหาแล้วนะคะ ทุกคนนี่คือสภาพแป้งที่เราทำเอาไว้เนาะเนื่องจากว่าอุณหภูมิเมื่อวานนี้ร้อนมากๆนะคะ แล้วก็เราเนี่ยจะปล่อยแป้งของเราทิ้งไว้ก่อนที่เราจะเอาเข้าตู้เย็นประมาณเวลาเดิมตลอดนะคะ จนถึงช่วงที่หน้าร้อนเนี่ยเราต้องเปลี่ยนเวลานะคะ แต่ว่าเมื่อวานนี้เราไม่ได้เปลี่ยนนะคะ เพราะเราคิดว่ามันก็คงจะยังได้อยู่เนาะสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องตัดแป้งใหม่ แล้วก็ม้วนเข้าใหม่นะคะ จากนั้นเราก็จะต้องปล่อยเขาไว้ข้างนอกเพื่อที่จะให้เขาคลายตัว พอถึงช่วง 11 โมงเนี่ยเราก็น่าจะใช้ได้นะคะ อันนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้ว วันนี้ก็เป็นสัญญาณว่าเราจะต้องเปลี่ยนเวลาพักแป้งของเรานะคะ
Can you scoot that closer? This should make the dough rise really nice though today.
I hope it's fresh though.
Huh?
I hope it was fresh.
Oh yeah, I'll make it fresh.
ไฟดับทุกคน เริ่มวันมาด้วยอุปสรรคเลยนะคะวันนี้ อันนี้ไม่ใช่ว่ากิ๊กงมงายนะ แต่ว่าเมื่อเช้ากิ๊กพูดกับไทเลอร์ว่า เมื่อคืนน่ะ ฉันฝันว่าตื่นเช้ามาเติมน้ำที่รถ food truck ของเราเนี่ย ปกติมันจะมีสายยางม้วนๆอยู่นะคะ เมื่อเช้าเนี่ยจะตื่นมาเติมน้ำในความฝัน สายยางเนี่ยพันกันมั่วไปหมดเลย
No, I don't.
Flip it off and flip it back on. วันนี้เนี่ยเป็นงานใหญ่ทั้งสองงานกิ๊กก็เลยบอกไทเลอร์ว่าจะทำอะไรต้องคิดดีๆ ต้องรอบคอบนะคะวันนี้ เพราะว่ากิ๊กฝันไม่ดีเนาะ มาแล้ว อ้าว และนี่คืออาหารเช้าของพวกเรานะคะ ว้าวทุกคน ดูดีมาก
อันนี้มีแฮม และก็สับปะรด และก็onion
หอมใหญ่
หอมใหญ่ แล้วก็ฮาลาปิโย
เป็นพริกนะคะฮอลปิเนียล
เป็นพริกนะครับ
พริกดอง
พริกดองฮาลาปิโยนะครับผม
นี่แหละอาหารเช้าของเรานะคะ ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกเยอะเลย เดี๋ยวเรามาทานข้าวกันดีกว่าเนาะ อันนี้เป็น ranch นะคะ กิ๊กกำลังจะกินกับพิซซ่า ซึ่งซอสตรงนี้เนี่ยเป็นซอสที่วัยรุ่นแล้วก็วัยกลางคนที่อเมริกาเขาฮิตกันนะคะ แต่ว่าไม่ใช่อะไรที่original เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวมาลองกันเลยดีกว่าเนาะ
Couldn't run the card, so bring her some cash.
Wow, the sauce is good.
สวัสดีครับผม ตอนนี้เราไม่ยุ่ง So ไทเลอร์จะไปเดินอยากดูรถเท
รถเทไทเลอร์จะพาไปดูรถมัสแตงใช่ไหม
ใช่ครับผม
Mustang Cars
อืม
โอเค
So one thing that the older cars do that I really like is the white wall tire. White wall being the white wall around the tire. Very pretty.
Job out of Gowen Field handling hazardous waste, and the way I did in the 57 pickup truck.
Ooh, look how big those tires are.
Flat out wrong name before. Like their name was Sarah, and I'm like, "Hey, Katie, remember when we were here last week?" And they're like,
Morning.
How's it going?
It's going good. The wife let me actually get out of the food truck, so this style of car is very, very popular for American people. It's a Ford Mustang. It's a 1967. Wow. Wow.
She does. She goes fast in her car. Wow. This is not
Look at that steering wheel. Get some footage for my wife here.
I don't think Boeing made this airplane to go out and break sound barriers.
1936 Business Coupe. Not a whole lot of room, but that's not what it's made for. It's made for driving around and having a good time. There's an important sign here. Please look, but don't touch. Thank you. That's before. And that's after. Look at that. It's beautiful. There's one of my dream cars. Look how beautiful that is. 1956. Wow, cherry, cherry red.
เมื่อกี้ลูกค้ามาแล้วนะคะ ตอนแรกกิ๊กคิดว่าเช้าๆแบบนี้จะยังไม่มีคนทานพิซซ่าเนาะ เพราะว่าพิซซ่าไม่ใช่อาหารเช้านะคะ นี่ก็คือโฉมหน้าของเปปเปอโรนีนะคะ ก็จะเป็นเหรียญแบบนี้ อันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นไส้กรอกเค็มนะคะ ของฝรั่ง กิ๊กว่าจะไม่ค่อยถูกปากคนไทยเท่าไหร่ อันนี้คือพูดตรงๆ เพราะว่าสำหรับกิ๊กเองกิ๊กคิดว่ามันมีแค่รสชาติเดียวเลยก็คือเค็มนะคะ รสชาติไปทางเดียวเลยนะ แต่ว่าฝรั่งชอบมาก โดยเฉพาะเด็กๆนะคะ สำหรับกิ๊กกิ๊กจะชอบหน้าฮาวายเอียนหน้าที่มีรสชาติหวานตัดนะคะ ส่วนอันนี้เป็นซามารีน่านะคะ คล้ายๆกับ cornmeal อันนี้ไม่รู้จริงๆว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไร แต่ว่าจะเอามาโรยตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะทำให้แป้งเขาไม่ติดกับไม้พายเนาะ เสร็จแล้วหน้าตาประมาณนี้นะคะ โรยชีสข้างบนนิดนึง พอชีสโดนไฟเนี่ยเขาก็จะมีความแบบกรอบๆนิดนึงนะคะ กิ๊กก็เลยชอบมาโรยข้างบนแล้วก็โรยข้างล่างด้วย ลองของใหม่นิดนึง
We'll have to take all this out later and clean it because I think the jalapeno grease got everywhere.
สวยงามจ้า กิ๊กทำพิซซ่าสวยไหมทุกคน Careful. โอ้ ไม้ก็ยาวยาว ไม้พายเนี่ย อือฮึ Julian's cooking good. Look at that.
How's it? How about the bottom?
The bottom is perfect. เราจะตัดให้เป็น 8 ชิ้นนะคะ จริงๆ เราสั่งอุปกรณ์การตัดพิซซ่าให้มันเท่ากันมาแล้วนะคะทุกคน มีคนแนะนำว่าทำไมไม่ mark เอาไว้นะคะ ตรงขอบถาด เราจะได้ตัดให้มันเท่ากันทุกครั้งนะคะ
Hi.
Hi.
Got any pepperonis out?
Just came out the oven. I'm cutting it right now.
Whoa, yeah, you are. Oh, that was a Coke. Oh my gosh, look at that.
The Coke is.
How did that happen?
I don't know. Oh my god. The Coke.
Oh, it's exploding?
It's exploding.
How did that?
Sorry.
Oh no.
Look at that. It's like shoot out.
It shot out right at us. That's funny. How'd that happen?
It got mad.
Well, yeah, when we drive around sometime,
Oh, it shakes it up?
it shakes it up.
Yeah.
So.
You guys get hit at all? A little bit. That's okay. I don't know. All of a sudden it sprung. Like, it's just sitting there.
Oh, it wasn't doing it before.
It was sitting right here, and we walked up and it just went.
Right there.
Oh, he's back for another. Thank you.
You're welcome. What happened?
It exploded.
เมื่อกี้นี้ลูกค้าเดินมานะคะ กระป๋องน้ำโค้กไดเอทโค้กที่เราตั้งเอาไว้นะคะ เราจะเรียงเอาไว้เลยว่ามีรสชาติไหนบ้าง เมื่อกี้นี้อยู่ๆน้องก็ระเบิดนะคะ ทุกคน แล้วก็ฉีดพุ่งใส่ลูกค้าเลย นี่เดี๋ยวให้ดูร่องรอย ลูกค้าบอกว่าเดินมาตรงนี้พอดีนะคะ กระป๋องโค้กระเบิด เดี๋ยวระหว่างนี้กิ๊กจะมานั่งพูดคุยกับทุกคนนิดนึง เพราะว่าเมื่อวานนี้นะคะ เราก็มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกี่ยวกับรถฟู้ดทรัคของเรานะคะ เราเปลี่ยนสถานที่จอดใหม่ ซึ่งกิ๊กก็เพิ่งถ่ายให้ทุกคนไปว่าเราได้ที่ใหม่นะคะ ไปจอดได้อาทิตย์เดียว จ่ายเงินไปแล้วล่วงหน้า 3 เดือนนะคะ เพราะว่าเขาให้จ่ายมัดจำแบบล่วงหน้าไป 3 เดือน ซึ่งเราก็ต้องเช่า 2 ที่ เพราะว่าที่นึงเนี่ยเราจะต้องวางไม้ฟืนของเราไว้นะคะ แล้วก็อีกที่นึงสำหรับรถฟู้ดทรัคของเรา แต่ว่ากิ๊กก็มีบ่นๆไปนะคะ ว่ามันไกลบ้านมากเลย 30 นาที เราจะต้องตื่นเช้ากว่าเดิม และเราก็จะต้องกลับบ้านดึกกว่าเดิม แต่ว่าเมื่อวานนี้มีอีกที่จอดที่นึงนะคะ เขาเพิ่งโทรมาบอกเราอยู่ใกล้บ้านเราแค่ 5 นาทีเท่านั้นเอง ซึ่งเราก็อยากไปจอดที่นี่มากนะคะ แต่ว่าเขาเต็มเนาะเขาเพิ่งโทรมาบอกกับเราว่าเขามีที่ว่างแล้ว 2 ที่นะคะ เราก็เลยดีใจมากแล้วก็รีบกลับมาจอดที่นี่ ซึ่งเราก็ถือว่ามันเป็นการ save ในระยะยาวนะคะ เพราะว่าช่วงนี้น้ำมันแพงด้วย แล้วก็ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นด้วย เราก็เลยตัดสินใจทิ้งไปเลยนะคะ 30,000 กว่าบาทเป็นค่ามัดจำล่วงหน้าทั้ง 2 ที่นะคะ แล้วก็ค่าไฟด้วย ไม่ได้สักบาทไม่ได้คืนเลยนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นความผิดของเราเองนะคะ เป็นอะไรที่เราจะต้องรับผิดชอบเองเนาะ เพราะว่าทางนั้นเนี่ยเขาก็คงจะต้องปฏิเสธลูกค้าคนอื่นเพื่อที่จะให้เราไปจอด เมื่อวานนี้กิ๊กกับไทเลอร์แล้วก็คุณพ่อไทเลอร์พี่ชายไทเลอร์นะคะ ก็เลยต้องไปช่วยกันขนฟืนกลับมาไว้ที่นี่นะคะ แล้วก็ใช้เวลาเกือบทั้งวันเลย พอถึงช่วงบ่ายเนี่ยเราก็ต้องมีประชุมกับร้านสาขาที่ 2 เพื่อที่จะเข้าไปดูว่าร้านสาขาที่ 2 ของเราไปถึงไหนแล้วนะคะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคนเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นการตรวจสอบป้ายไฟว่าไฟเป็นยังไงชอบไหมก่อนที่เราจะจ่ายตังค์นะคะกิ๊กภูมิใจมากดูดีมากนะคะ ทุกคนเพราะว่ากิ๊กเป็นคน เลือกเองทุกอย่าง แล้วก็กิ๊กเป็นคนออกแบบโลโก้ด้วย ซึ่งกิ๊กก็ได้ส่งไปให้เขาทำเป็นป้ายธงเล็กๆนะคะ ตรงข้างๆเสาเนาะ เอาไว้เป็นที่ดึงดูดสายตาก็น่ารักดีนะคะ น่ารักดีไม่ถึงกับแบบเวอร์วังอลังการมาก เพราะว่าถ้าจะให้เวอร์กว่านี้เนี่ยก็แพงกว่านี้นะคะ ทุกคน เราก็เลยตัดออกไปเยอะมาก แวบมาสู่เรื่องของวันนี้กันบ้าง วันนี้เนี่ยตั้งแต่เช้าเลย6โมงเช้ากิ๊กกับไทเลอร์แล้วก็พ่อปู่เนี่ยตื่นแต่เช้ามาเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยคิดว่าจะเป็นงานใหญ่พอสมควรเนาะ ตอนเย็นเราก็มีงานอีกนะ หลายคนคงจะเห็นว่าเมื่อเช้านี้มีพ่อปู่ของกิ๊กเข้ามาช่วยด้วยนะคะ กิ๊กไม่แน่ใจว่ากิ๊กถ่ายติดพ่อปู่หรือเปล่านะ แต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยพ่อปู่มานะคะ แต่ว่ากิ๊กให้กลับบ้านไปแล้ว เพราะว่าอะไรนางทะเลาะกันกับลูกชายนะคะ ทุกคน แต่อันนี้ไม่ใช่ทะเลาะกันหนักหนาอะไรนะคะ กิ๊กอยากจะมาเล่าให้ฟังจริงๆ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่หลายคนก็คงจะสงสัยว่าเคยทะเลาะกันหรือเปล่านะคะทำงานในรถ food truck เนี่ย ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ทุกคนเขาดีกันแล้วเขาทะเลาะกันทุกวันแล้วก็ดีกันทุกวันนะคะ อันนี้แหละเป็นประจำของที่นี่เลยนะคะ แต่ว่าด้วยความที่กิ๊กก็เข้าใจว่าเขาคงจะเหนื่อยเนาะ กิ๊กก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ย you ไม่ต้องมาทำงานก็ได้นะ วันนี้เนี่ยขอให้เป็นวันหยุดของ you ไปเลยแล้วกัน นางก็เลยกลับบ้านไปนะคะ นางขอโทษอะไรกันเรียบร้อยดีกันเรียบร้อยนะคะ แล้วก็กลับบ้านไปเรียบร้อยแล้ว นี่แหละก็คือสารคดีชีวิตจริงนะคะ อันนี้กล้าเปิดอกมาเล่าให้ฟังเลยว่าไม่ได้ราบรื่นอย่างที่ทุกคนคิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการทะเลาะกันปัญหานู่นนี่นั่น ไทเลอร์เนี่ยจะเป็นคนพูดตรงๆนะ พูดอะไรตรงๆเลย ส่วนพ่อปู่เนี่ยเป็นคนที่ถ้าจะพูดภาษาบ้านเราก็คือเป็นคนใจน้อย ขี้งอนนะคะ ทุกคนนางงอนลูกชายตัวเองเมื่อเช้านี้ กิ๊กก็เลยต้องให้กลับบ้านไปนั่นแหละค่ะ ทุกคนมาเล่าให้ฟังเนาะก่อนที่เราจะไปเริ่มขายของกันเนาะตอนนี้ไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะกิ๊กก็คิดว่าในใจเนี่ยจริงๆกิ๊กคิดว่าพ่อปู่อาจจะแอบมาช่วยนะคะ คงจะอยู่ไม่สุขเนาะเพราะว่ารู้ว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นวันที่เราอาจจะยุ่งนะคะ เดี๋ยวนางก็คงจะกลับมาเนาะเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะเป็นเหมือนที่กิ๊กพูดหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวไปช่วยไทเลอร์ทำงานแป๊บนึงไป
Oh yeah, we got it fresh. All right, out of 5, 424, you got 76 coming back your way. 70. Thank you, sir. Yep. That one's 30 seconds away. The gentleman's got one of each.
มาแล้วลูกค้ามาแล้วนะคะ
Less than a minute away.
บังเอิญเปลี่ยนตำแหน่งกันโดยอัตโนมัตินะคะ
30 seconds away.
แต่ว่าวัน นี้กิ๊กก็จะหัดทำให้
Pepperoni sausage and a Pepsi.
จะได้คล่องเหมือนไทเลอร์
Any side of ranch? There you go, boss. Another pep sausage right there. There you go, bud. Yep, of course.
มันตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน ลูกค้าเยอะๆ
Onion sausage, ranch,
เราจะพลาดไม่ได้เลย
76.10. Go ahead and do that straight right
Oh, you need a receipt?
กิ๊กลืมอะไรรู้ไหม กิ๊กลืมโรยชีสอีกรอบนึงนะคะ <laughs> เงียบไว้นะ อย่าบอกไทเลอร์นะทุกคน เดี๋ยวกิ๊กจะแอบแก้ปัญหาเงียบๆนะคะ
Got 364 coming back.
ถ้าบอกไทเลอร์เดี๋ยวไทเลอร์ไม่ให้ทำแล้ว เดี๋ยวไทเลอร์มาทำเองนะคะ
Let me grab that water and cheese for you real quick.
For next year. So you know where that bench is, the green and yellow one?
Here's your water.
What we can do, if you wanted to, is you can set it up so that people come in, you can
เอาไงดีเอาไงดี
put their card out, each card go in, probably style.
Yeah,
that's good. And then I can cover, then I can make sure I get all the
And a cheese slice for you.
Thank you very much.
Yeah, thank you.
You know what I'm saying?
So after this, I would make a half cheese, half pepperoni sausage again.
Cheese and pepperoni sausage?
Yeah.
Awesome. Thanks. Yeah, pepperoni sausage.
Pepperoni sausage. She's got it in the oven.
Right now.
And you just put it in? Or has it been in there?
It's been in there.
Been in there? Yeah, that looks about a minute and a half to 2 minutes away. Watch out, baby.
Isn't that beautiful?
Yeah. I got a little line, so.
You're good, baby.
I know. All right, where's my cutter? There it is.
รีบซ่อมด่วน
I'm gonna hand these out real quick. You already know what you like.
We weren't Chinese that came in.
Oh, yeah.
Here's the two waters for now. Awesome. And 35 and 40. There you go.
Thanks.
Thank you so much.
Or whatever for doing
Yeah, so we've got at the moment until our
Where's Pizza Expo at?
In Las Vegas.
Right on.
Yeah, I know they have other ones. There's other ones I think they have in Italy and some other countries, but the one that we want to go to is 60. Let me grab those water.
ที่งานมหกรรมพิซซ่าประจำปีเขามีประกวดยืดพิซซ่าให้ใหญ่ที่สุดด้วยนะคะทุกคน
Yeah, any side of ranch?
กิ๊กจะฝึกเข้าไปร่วมการประกวดอยู่
Just one?
กิ๊กว่ามันไม่น่าจะยากนะ ถ้าเราค่อยๆทำเนาะ
Anything to drink for you?
แต่จริงๆเขาก็น่าจะมีจับเวลาด้วย
You share with him and he'll share with you, right?
I maybe.
<laughs> Or we'll see. We'll see how that works. We'll find out.
Hi. Slice of pepperoni in the oven right now, coming out in 4 minutes. Do you like anything to drink or any ranch on the side? That's gonna be 5.83. Thank you. 17 cents. Here's your buzzer. Thank you. <laughs> Wood fire burn.
Unless there's another wood fire brick oven pizza.
Is there anyone waiting for the pizza before I start switching with you?
Yeah, I think so.
Huh?
I believe so, yeah.
Well, you're gonna have to look for them, 'cause I hand out buzzers.
Here she is.
Oh, it's not open. Oh.
Sorry, I confused you.
Thank you.
Thank you too.
You can give that away with whoever's got a pepperoni sausage. Just give them that one as well. Little bonus.
One, two, three, four. That's gonna be 23.32.
That's right. I forgot where I am. I almost had it right.
มาแล้วทุกคนมาแล้ว
Gotta go back and get the other box.
Can we get two pieces of the pepperoni plus sausage?
Two pepperoni sausage.
And
Eight.
Two waters.
And then two water. Two water.
And then also one Sprite.
One Sprite.
Two pepperonis, you said?
Three. Four pepperoni.
But I don't know if it's two and two.
She didn't say so. And a Coke. You can ask her when she comes up.
And two waters.
A Coke and two water.
Sure.
So three slices, one Coke, and then two waters. 30 and 74 cents.
Give me about six. Cheese,
Thank you.
pepperoni, pepperoni sausage.
Okay.
Pepperoni.
It's gonna run you through this.
And we're out of pep. Nope, we got pep sausage.
It says insert.
Oh, sorry, it's in my hand. You could probably just tap too. There we go. I was just gonna give you this one anyway. It's just a weird number. <laughs> And here is your buzzer. It's gonna make noise when it's ready. Thank you.
And then here's your Coke. Oh, and you got your waters, right?
Okay, I'm gonna stab this, okay? This is our new order. Stab here. Hi.
Can I get a pepperoni and a Sprite, please?
Pepperoni and a Sprite. ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะสำหรับงานวันนี้อากาศร้อนมากแล้วก็เหนื่อยมากนะคะ ทุกคนคงจะเห็นว่าหน้ากิ๊กเนี่ยมันแข่งกับพิซซ่าเลยนะคะเราก็ยังไม่จบแค่นี้นะคะ ยังมีงานที่ 2 อีก แต่ด้วยความที่เป็นงาน Birthday Party นะคะกิ๊กก็อาจจะไม่มีโอกาสถ่ายให้ทุกคนได้ดู เพราะว่าเป็นงานแบบส่วนตัวแบบ private นะคะ ก็เลยนั่นแหละทุกคนฝากไว้เท่านี้นะคะ วันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะยุ่งแค่ไหน แต่พ่อปู่ก็มาช่วยนะคะ ถึงแม้นางจะงอนลูกชายนางไปแป๊บหนึ่งนะทุกคน แต่ว่าสุดท้ายก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบคลิปนี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กิ๊กด้วยนะคะ แล้วก็ฝาก Facebook Page กิ๊กอินเมกาแฟนเพจไว้ด้วยนะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจอกันนะครับผม